เอาประกาศบอกพี่น้องเจ้าบ้านหนึ่ง
เป็นเป็นภาษาเป็นเอกลักษณ์อ่ะเดี๋ยวพ่ออาทิตย์จะ
ครับ
check sound ใช่ไหม
โอเคมาเลยเอาวันที่นี่แจ้งพี่น้องเด้อเสืออยู่ทั้งพี่เด้อ
อ่ะ เออ
ผู้ใดสนใจจะได้เสืออุ๋งอิงกับไล่ใหม่มาแล
เป็นลวด้ลายใหม่นะครับ
ว ครับมาสอบถามกันเอาได้พวกมีเวลาช่วงนี้ครับครับ
เอารีบเร่งในวันเข้าสู่ภายในเลยนะครับวันนี้เป็นงาน หลักเมืองศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของพี่น้องชาวอำเภอน่าจะรวย
งานหลักเมืองโอ สาธุสาธุ
วันนี้นะครับโดยทีมงาน
ร้านแตกแน่นอนค่ะ
ของทางผู้จัด
มาลุ้นกันว่าจะร้านแตกบ่
ร่วมด้วยกับทางอำเภอนะครับโดยท่านพ่อเกิดท่านในอำเภอ
ค่ะแม่แม่ เอฟ ซี หลายค่ะ
หัวหน้าส่วนราชการทุกๆภาคส่วนเอามาฟังผลงานเพลงนี้รีบเข้ามาภายในนะครับพี่น้องครับ
น้ำมูไหล หลังสองฟ้าฟังอุบลวาริน แล้วจึงจะเสียงพินถึงใจอายก็ลืมลง เข้าพรรษาปีกลางยังได้เพียงผู้อนง เมื่อเสียงเป็นขบวนร้องส่งสองเรายังคงรักกันชื่นบานแต่ในงานปีนี้ไม่มีน้องเจ้า ที่ยังมาทำเหมือนเก่าแม้แต่เงาน้องก็ไม่มี นี่หรือใจคนสาวคนที่ว่าใจ จากกันก็เพียงหนึ่งปีแต่มาบัดนี้เหงาลงกัน ดา มองดูป่า ดูป่าเห็นแต่แม่ข้าบังไอแค่ดังก็อยู่สู่ไปสู่ตั้งบ้านแต่มาต้มหลอกกัน วันที่อายตั้งต่อมาดนบัดว่าบนมาถึงสารบ่มาโนดเก่า เสียงแคนเป่าเขาแห่ก็พันฟ้า แล้ว ดังมาเหมือนเสียงสั่งจากสาว เหมือนบอกว่าเขาลืมเราแล้วลืมแล้วสัญญานะคนจน ทีนี้ก็พี่มองมนสาวเมืองอุบลน้องไม่กลับมา จากเมืองมองน้ำมูลไหล ไหลไปวัง ไม่กลับหลังคืนมา โลกก็คงเหมือนกันใจเจ้า จากป่าเมฆารารักเรามันเข้าพรรษาเดี๋ยวนี้มาเป็นอดีตแล้วเออ ใจคนเลยคนเลยผู้สาวเมืองบัวบานบ้านพี่น้องแสนซื้อเจ้าคือบ่ขึ้นพอคำพ่อต่อกันจากมือนั้น มือนั้น โอ้ยมือนั้นจนมาหอดมือนี้พี่บอกเพียงแต่ไปหากว่าใจของนาง สั่งมา ก็ลืมอาย
มาเลยค่ะมื้อนี้ที่ว่าการอำเภอนาจะรวยค่ะ
โอ้ยคือขัดแท้
คาดว่าจะเต็มสนามนี้แน่
หมดแล้ว เอาเสื่ออุ๋งอิงอยู่ฟังพี่มีทุกสีทุกไส้ครับพี่น้องสนใจอยากได้
แมน ฝ้าวเข้ามาได้พี่น้องเข้ามาถึงกันแล้วก่อนที่จะนั่งนะครับแวะไปที่บูธงานของเราก่อนบูธแรกครับสีสีเหลือง
อ่า สีเหลืองๆนี่คือ
เอ็มร้อยห้าสิบครับ เอ็มร้อยห้าสิบเครื่องดื่มชูกำลัง
ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
แวะไปแวะเวียนเข้าไปนะครับวันนี้ฟรี
ครับ ฟรี
แมนฟรียังไงดีเพียงแต่ท่าน add ไลน์แลกไลน์
แค่เนี้ย
แล้วไปร่วมลุ้นเล่นเกมนักกันนะครับ
เล่นเกม
จะได้รับเสื้อสวยๆจากเครื่องดื่ม
โอ้โห
เอ็ม ร้อยห้าสิบ
นั่นไง
เนื้อผ้าดี
เนื้อผ้าดี
แมนแจกฟรีพี่น้องครับอยู่ที่ความสามารถของท่านเพราะนั้นแวะเวียนเข้าไปที่บูธงานของเรา
อ่า ใช่
อยู่ไม่โดนนะครับอยู่ไม่โดน
อยู่ไม่นาน เอออยู่ไม่นาน
อยู่ไม่โดนเออ
แวะมาอีก
แล้วกันเลื่อยเข้ามาครับจากสีเหลืองแวะแวะเข้ามามองสีเขียวเขียวขาว
ครับ
ผู้สาวงามๆอยู่แก่นั่นครับนั่นก็คือกะทิสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี
แมน โอ้โห
อันนี้กับมาอย่างบัดนี้นี่อันนี้แจกมาที่นี่
อันนี้แจ็ค
แจกของหวานพี่น้องครับแจกของหวาน
โอ้โห วันนี้สาคูมรกต
ฮะ
สาคูมรกต
นำไล่ไหลคนจะลงหันไปไปกินจะข้าวอยู่บัดที่นี่
อ่าความแสบความนัวความมันความหอมกะทิแท้
เออ คันว่างยางมาส่งอีพอจากบาทเดอร์สาคู่
อ่า
แนวหมักแนวหมักโอเคเพราะฉะนั้นนะครับอีเมียนั่งอยู่นี่อีพอลุกขึ้น
แมน ไป
ยางไปนะครับแจกวันละสี่ร้อยถ้วย
แมน
ตอนนี้แจกไปแล้วครับสามร้อยห้าสิบแล้ว
โอ้โห เอาเลยอยู่ห้าสิบถ้วยนึงดี
แจกไปสามร้อยห้าสิบ ห้าสิบถ้วย
หมอ
เออ
ยังหลายอยู่ยังหลายอยู่
แวะไปแวะไปนะครับแจกฟรี
ครับ ครับ
และสิ่งสำคัญที่สุดมีเล่นเล่นเกมเช่นกัน
มีเล่นเกมเหมือนกัน
บ่ได้เสียเงินครับเพียงแต่ท่านใครที่
มีความสามารถ
มีความสามารถเอาทองคำออกมาจากตู้เซฟของเราได้
โอ้โห
ภายในเวลาที่กำหนด
ใช่ใช่
จกเอาทองคำก่อนออกมาได้ปุ๊บมีรางวัลให้ทันที
จกสิ
ฉะนั้นบ่ได้เรียกเด็กน้อยบ่ได้เรียกผู้ใหญ่เด้
อ่า
ท่านคิดว่าตัวเองมีความสามารถยกเอาทองคำในตู้เซฟของเราออกมาได้
ออกมาได้
ท่านรับไปทันทีมือนี้ไปทุกมือสิเป็นแก้วน้ำ
แมน
มือนี้จักสิแม่นี่อย่างแต่ว่าคันไปเล่นเกมแจกคือเขา
แจกคือเขา
ว่าแต่พี่น้องไปนะครับแจกอย่างเดียว
ไม่ได้กลับมือเปล่า
เออ
ครับ
เอาเจ้าหน้าที่ยุหันขึ้นได้เด้อเจ้าหน้าใน
อ่า เจ้าหน้าที่ก็
เออก็เล่นได้เช่นกันนะครับเล่นได้ลองหัดเป็นลองหัดเป็นโจรกรรมมึง
ก็แวะได้ เออ
ทองคำออกจากตู้เซฟเออจกออกมาได้ท่านได้รับรางวัลทันที
ทันที
นี่
อ่า
ทันทีวันนี้อุ๋งอิงออกแล้วพี่น้องครับมาแล้วมาหาพี่หาน้องเพราะฉะนั้นพี่น้องหลายผู้หลายคนมาถามตะเวียนเด้อีหลาเสียมาหอดย่ำใด
ออกแล้ว มื้อนี้ มื้อนี้ มา อ่า
ถามแล้วต้องมา
ทำแล้วต้องมา
มาหอดมาถึงแล้วไปสัมผัสมือใดหลายผู้หลายคนอยากจับมือลูกสาวได้ว่าสันจับได้ครับตอนนี้
เออ จับได้
ใช่จับได้แต่ห้ามหยิกนะ
ห้ามดึง
เออจับได้
<laughs> ผู้ลางคนคันผู้ลางคนคันแขวเด้
ห้ามดึง ผู้ละคนขันแขวหลายทั้งหยิกขันละคนทั้งเอายางดีดลูกข่อยว่ามันตุ๊กตาเด้
<laughs>
<laughs> จะได้ยางดีดได้เออตอนนี้ออกแล้วนะจ๊ะออกแล้วเพราะนั้นพี่น้องเข้า
ออกแล้วเออเอามีของมาฝาก
ดดด อันไหน
พอฝากแม่ฝากพี่ฝากน้องพร้อม
หลายผู้หลายคนถามหา
แมน
มีเสื้อมาไหมมือนี่มาแล้วรุ่นใหม่ล่าสุดเพราะผลิตออกมาแต่ละรุ่นเมิดเมิดเออเมิดเมิดนี่จังพอหลอดใส่ยี่นี่
อ่า ไล่ไม่พร้อม ครับนี่
นี่เป็นไล่อันนี้ไล่ขึ้นบ้านใหม่
อันนี้เป็นไล่ขึ้นบ้านไหม
เออไล่ขึ้นบ้านใหม่แต่ตึงมีลายใหม่มาอีกแล้ว
อ่า บ้านหอบฝัน
แมนเป็นไล่หอบฟัน
ครับ
หอบฟันมาลังห่าน
แมน
ครบรอบสองปี
ครบรอบสองปี
นี่ พี่น้องเข้าฝากเขามาเด้อนะครับและอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเพราะเราอย่างที่ประชาสัมพันธ์ไปช่วงแรกนะครับเราจะคุยกับทางผู้จัดว่าขอลดเวลาแสดงเข้ามานะครับเพราะปกติพวกเราสิเลิกหกโมงเช้า
มา ครับ อืม ใช่
เออแกล้งโคโล
แต่เนื่องจากวันพรุ่งนี้เราเดินทางไกลเลย
เดินทางไกลเราจึงขอลดเวลาเข้ามาเพื่อที่สิ
บอมา
บวกเวลาให้พี่น้องให้มันเต็ม
บอมากับบอใดอยากมาหาปีหาน้อง
เอาบไดมาจะเถื่อนนะอำเภอน่าจะรวยได้ยินแต่เสียงได้ยินแต่แต่เพลงยังมาเนาะ
ครับผม แมน ครับเอาผลงานมาฝากพี่ฝากน้องครับผมในปีต่อๆไป
อยากเห็น แมน แมน
หากว่าทีมงานสาวน้อยติด
ครับ
ก็ยังมีอีกวงหนึ่งคือ
วงสอง
วงสอง
สาวน้อยลำเพลินโชว์หรือสาวน้อยสองเพราะหลอดเนี่ยเราเคยมาอยู่นี่อยู่ประจำอยู่แล้วว่าเราเคยมาแถวมา
ครับผม แต่แต่ แต่แต่เป็นเบามาอยู่พี่อะ
เออมีลูกมีเมียอยู่ทั้งนี้ละ
โอ้เอาละ
เราก็ได้แถวน่าจะรวยแถวแถวซองบกน้ำยื่น
อ่า
เออ
ช่องบกน้ำยืน
แมนมาแต่จะเป็นเบาแว่ง
มีบาวอยู่นี่ เออมาแต่เป็นเบา
เอามาแล้วลูกสาวมาแล้วเอายี่แม่เขาอยู่ด้านหน้ามาเด้อนะครับนี่มากินสาคูยังก่อนสาคูมรกต
ลูกสาวมาแล้ว อ่า แต่ก่อนนี่ลงมาจากช่องบกมาพักอยู่นี่แหละน่าจะรวย
กินฟรีนะจ๊ะน่ะกินเขาเลยเห็นบ่น่ะหยิบเอาเลยนะครับหยิบหยิบเอาเลยแล้วกินแล้วติดอกติดใจอย่าลืม
ครับผม
เวลาเห็ดของหวานเวลาเห็ดนะอยู่นะกินเอ่อต้องการกะทิ
แมน ต้องการกะทิ
บ่ต้องใส่ลูกใส่ผัวไปขึ้นบักพร้าวคือเก่าเด้อบัดนี้เด้ออย่าใส่มันสิตกกวกไม้มันสิยากไง
แมน ขึ้นบักพร้าวมาแล้วยังบ่แล้วเด้
ไว้หาหากระต่าย
หา หากระต่ายอีก
มาขูดเอามาแล้วผู้หนึ่งทั้งเมาเนาะทั้งเป็นบุญเนาะไปหาขืนมาแล้วจะมาหาปอกบักพร้าวอยู่บ่ท่านอยู่ท่านกิน
เออ บ่ทัน
นี่เลยนึกถึงกะทิตาอร่อยดี
แมน
นี่ได้ทั้งความสดได้ทั้งความหอม
แมน
กินแล้วแซ่บปะ
เมื่อล่ะ
เมื่อแล้วโอ้ยบ่ได้กินอีกแล้ววันที่หนึ่งข่อยเห็นบ่
เห็นบ่ ไปเอามาอีก ไปเอามาอีก
ตอนนี้เหลืออยู่แค่
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ
ยี่สิบกว่าถ้วย